สวัสดีครับ พบกับพวกเราร่มบินอุบลนะครับ ข้างหลังผมก็คือวิชานะครับ วิชาบินได้นะครับ
ครับ
ท็อป 80นะครับ มาจากยโสธร
บินฮาร์ดอนครับ
ฮาร์ดอน
ครับ
3นะครับ
ครับ
ไซส์16ครับ
ครับตัวน้อยครับตัวน้อย
เดี๋ยว ตัวน้อยครับต้องใช้ร่มเล็กๆนะครับเจอกันบน
ตัวน้อยไม่ใหญ่นะ
ท้องฟ้าครับวิชาโอเคครับผมขอบคุณครับ
<laughs> ครับผม
สวัสดีครับ
ล่มขึ้นไปยังไงครับ
มาพบกับช่างพรนะครับนี่ เขาครับหนึ่งเดียวเครื่อง JR แดดครับ น้ำหนักประมาณชั่งแล้วนะครับพร้อมบิน28กิโลนะครับ ใครที่ไม่ชอบหนักก็ติดต่อท่านได้นะครับนี่ช่างพรครับอุบลเดี๋ยวคุณมาโทรให้ข้างล่างนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ
ขายเครื่องขายเครื่อง
มีเครื่องมีโครงนะครับโครงก็ผลิตนะครับราคากันเองมากนะครับนี่ เครื่อง ตัวนี้เครื่องJR แดดนะครับที่ว่าน้ำหนัก28กิโลนะครับนี่เครื่องน้อยๆนะครับเห็นไหมครับ เล็กๆครับสวยมาก แล้วก็โครงนะครับ ช่างพรรับทำด้วยนะครับราคากันเองนะครับ ถ้าใครจะสนใจก็คือติดต่อหลังไมค์ได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้นะครับช่างพรอุบลโอเคนะครับ นี่
เมื่อจะกด ขีดแบบแห้งเลยว่าหั่นน่ะจนสิตกหลังเหรอ
Take off แล้วครับ ดีมากดีมากแจ๋วแจ๋วไปเลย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  สวยสวย